รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน KruRoh นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหัวข้อ การอยู่ร่วมกันในสังคมนั่นเอง เราทุกคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วเป็นเบื้องต้นนะคะว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมให้สงบสันติมีความสุขเนี่ยอะไรดีอะไรไม่ดี โดยพื้นฐานแล้วนักเรียนเนี่ยทราบกันอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราลองมาทบทวนและมาดูองค์ประกอบรายละเอียดของสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนดี เป็นพลเมืองดีของสังคม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น จะได้ทำให้สังคมเนี่ยเกิดเป็นสังคมที่มีความสงบสุข มีความสันติและเป็นสังคมที่น่าอยู่นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราอยู่ในสังคมจุดๆๆนักเรียนรู้หรือไม่เอ่ยว่าสังคมไทยของเรานั้น เราเรียกว่าเป็นสังคมแบบไหน นักเรียนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ หรือได้ยินแล้วแต่ยังไม่เข้าใจ สังคมไทยของเราที่เราอยู่นั้น เรียกว่าเป็นสังคมประชาธิปไตย ประชาธิปไตยธิปไตยคำว่าสังคมประชาธิปไตยนะคะคำว่าประชาธิปไตยนั้น มาจากคำสองคำมารวมกัน นั่นคือคำว่าประชา นะคะคำว่าประชานี้นะคะ แล้วก็คำว่าธิปไตยสีขาวนี้นะคะสองคำนี้มารวมกันกลายเป็นคำว่าประชาธิปไตย จริงๆแล้วธิปไตยเนี่ยมาจากคำว่าอธิปไตยนะคะ ประชาก็คือคนที่อยู่ในประเทศ ส่วนอธิปไตยหรือว่าธิปไตยนะคะ ก็คือสิทธิ์ขาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าสังคมประชาธิปไตยก็หมายถึงอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ที่ประชาชนนะคะ ประชาชนเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ ออกเสียงออกความคิดเห็นมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจนะคะอะไรต่างๆในประเทศนะคะ นั่นคือความหมายว่าสังคมประชาธิปไตยนั่นเอง และอีกความหมายที่สำคัญหนึ่ง ของคำว่าสังคมประชาธิปไตยก็คือหมายความว่าจะเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้ จะถือตัวเองเป็นใหญ่ไม่ได้ จะต้อง ฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะนั่นคือคำว่าประชาธิปไตยนะคะถ้าแบบไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยจะเรียกว่าเป็นสังคมแบบสังคมเผด็จการนะคะแต่ถ้าฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะให้สิทธิ์ให้เสียงกันนะคะจะเรียกว่าเป็นสังคมประชาธิปไตยนั่นเองค่ะแล้วนักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมสังคมไทยถึงถูกเรียกว่าเป็นสังคมประชาธิปไตยก็เพราะว่าประเทศไทยของเรานั้นปกครองระบอบประชาธิปไตยนั่นเองค่ะระบอบนะคะไม่ใช่ระบบนะระบอบก็คือเป็นรูปแบบการปกครองนะคะเขาเรียกว่าระบอบประเทศไทยของเราเนี่ยปกครองระบอบประชาธิปไตยนอกจากประเทศไทยของเราแล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศในโลกนี้ที่ปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวอย่างเช่นประเทศไทยของเราจะปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบไหนคะประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะก็คือระบอบการปกครองเนี่ยเป็นแบบประชาธิปไตยแต่ประเทศไทยของเราจะมีพระมหากษัตริย์อยู่ด้วยนะคะพระมหากษัตริย์เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมใจนะคะเป็นร่มโพร่มไทรให้กับประเทศชาติของเรามาตั้งแต่สมัยที่เริ่มมีประเทศไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยก่อนสุโขทัยซะอีกนะคะ พระมหากษัตริย์มีความสำคัญตลอดมาเลยนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยก็เลยมีการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะก็คือให้สิทธิประชาชนในการที่จะออกเสียงในการที่จะตัดสินใจสิ่งต่างๆในประเทศนะคะแล้วก็แต่ว่ามีพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงปกครองอยู่เหนือประชาชนด้วยนะคะในการที่จะเป็นมิ่งขวัญให้กับประชาชนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าการที่เราจะเป็นพลเมืองดีหรือว่าเป็นคนดีในระบอบประชาธิปไตยได้นั้นเราจะต้องมีการปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะคะนักเรียนเห็น3วงใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะมีคุณธรรมมานำเสนอทั้งหมดมี3คุณธรรมด้วยกันนะคะถ้านักเรียนมีคุณธรรมทั้ง3นี้นักเรียนก็จะเป็นพลเมืองดีเป็นคนดีของสังคมได้ค่ะนักเรียนต้องจำและแยกแยะให้ถูกนะคะว่าคุณธรรมแต่ละประเภทนั้นแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะพร้อมหรือยังสมองพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มคุณธรรมชนิดที่1กันเลยค่ะคุณธรรมอย่างแรกนะคะเรียกว่าคารวะธรรมนะคะอันนี้คุณครูขอโทษนะคะไม่มีสระอะนะลูกเวลานักเรียนไปตอบไม่ต้องใส่สระอะนะคะวอแหวนแล้วก็ทอทงต่อเลยนะวอแหวนแล้วก็ทอทงต่อเลยอย่างแรกเรียกว่าคารวะธรรมนะคะคารวะธรรมก็คือการที่เราเนี่ยให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพกันนะคะหรือแม้กระทั่งการยกย่องเทิดทูนบูชาสิ่งนี้เรียกว่าเป็นคารวะธรรมนะคะนักเรียนเคยได้ยินในหนังไหมข้าน้อยขอคารวะการคารวะก็คือการ ยอมการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ทำร้อยถ้าภาษาบ้านเราไม่ทำร้อยใส่เพื่อนนะคะ การให้เกียรติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นให้เกียรติต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าแม้กระทั่งการให้เกียรติการทำตามกฎหมายก็ถือเป็นคารวะธรรมนะคะโอเคไหมโอเคนะคะ อยู่ในสังคมถ้าเราไม่ให้เกียรติกันมันจะสงบสุขได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณธรรมอย่างแรกที่คนในสังคมรวมถึงเราเนี่ยต้องมีด้วยก็คือคารวะธรรมค่ะ อย่างที่สองสามัคคีธรรมนะคะ สามัคคีธรรมสามัคคีธรรมก็คือการช่วยเหลือเสียสละร่วมแรงร่วมใจกันนะคะการมีน้ำใจต่อกันการไม่เห็นแก่ตัวนะคะถือเป็นคุณธรรมประเภทสามัคคีธรรมโอเคไหมคะ คารวะธรรมไปแล้วนะสามัคคีธรรมไปแล้วสุดท้ายนะคะเป็นคุณธรรมแบบปัญญาธรรมนั่นเองปัญญาธรรมเนี่ยเป็นคุณธรรม แบบของก็คือคุณธรรมที่เราต้องใช้สติมีสติปัญญามีเหตุผลอย่าใช้อารมณ์เป็นใหญ่อย่าเอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ต้องคิดต้องใช้ปัญญามีสติและทุกๆอย่างเลยนะคะที่ทำให้เกิดสติทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิดความรู้ทำให้เกิดเหตุผลเนี่ย เรียกการปฏิบัติเหล่านั้นว่าปัญญาธรรมนะคะนักเรียนเข้าใจหรือยังเอ่ยถ้าใครฟังไม่ทันกรอตรึดกลับไปฟังซ้ำอีกรอบนึงสำหรับคุณธรรม3ประเภทนี้ โอเคไหมคะแล้วต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบทดสอบความเข้าใจให้นักเรียนได้ทำการสัก10ข้อนะคะเพื่อที่จะทดสอบว่านักเรียนเข้าใจหรือยังว่าถ้าเราจะเป็นคนดีของสังคมเราจะต้องมีคุณธรรม3ประเภทคืออะไรบ้างนะคะ โอเคถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะข้อที่1ทุกคนร่วมมือกันป้องกันโควิดตอนนี้สำคัญเลยใช่ไหมคะร่วมมือกันเป็นคุณธรรมประเภทไหนให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วก็ตอบลงไปในสมุดนะคะส่งคุณครูในอัลบั้มข้อที่2ส้มแบ่งขนมให้มะนาวกินด้วยแบ่งปันเป็นคุณธรรมแบบไหนนะ ข้อที่3นักเรียนกตัญญูต่อพ่อแม่การที่เรากตัญญูต่อพ่อแม่แปลว่าเรารักพ่อแม่ใช่ไหมคะมันจะเป็นคุณธรรมประเภทไหนเอ่ยข้อที่4เราตั้งใจศึกษาเล่าเรียนหากเราตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเราก็จะมีความ ไม่บอกใบให้นะคะ ข้อที่5โฟกัสคิดก่อนที่จะซื้อเสมอไม่ใช่นึกอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อไปหมดเลยไม่ทำแบบนั้นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะตกเป็นเหยื่อของคนที่จะมาล่อลวงล่อหลอกเรานะคะข้อที่6หัวหน้าห้องฟังความคิดเห็นของสมาชิกในห้องไม่ใช่คิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้าแล้วเอาความคิดตัวเองอย่างเดียวเลยไม่ฟังเพื่อนไม่ใช่นะคะเขาฟังความคิดเห็นของสมาชิกแล้วก็มาพิจารณาว่าจะเอายังไงดี หัวหน้าห้องแบบนี้แสดงว่าเขามีคุณธรรมประเภทไหนนะคะ ข้อที่ 7 คนในชุมชนช่วยกันปลูกต้นไม้ อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ข้อที่ 8 เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้อที่ 9 เราไม่ทำผิดกฎหมาย การไม่ทำผิดกฎหมายแปลว่าทำตามกฎหมาย แปลว่าให้ความสำคัญกับกฎระเบียบของบ้านเมืองเป็นคุณธรรมประเภทไหน และข้อที่ 10 ผกามีความรอบคอบ ความมีความรอบคอบก็คือการคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะทำอะไรนะคะลงไป โอเคค่ะ 10 ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ นักเรียนของครูเก่งอยู่แล้วนะคะ ตอบมาเลยว่าแต่ละข้อเป็นคารวะธรรม หรือสามัคคีธรรม หรือปัญญาธรรมค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนสู้ๆนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ